ฉันคือประภาคารแห่งจักรวาลที่ส่องแสง นำทางเจ้าข้ามกำแพงด้วยฟิสิกส์แห่งจิตวิญญาณ ทลายทุกเงื่อนไข ยกระดับหัวใจสู่มิติที่หาย ตื่นรู้ในภูมิธรรมเหนือกาลเวลาที่พ้นผ่าน เปลี่ยนเจ้าเป็นผู้สร้างด้วยพลังรักจักรวาลนิรันดร์
ไม่ใช่เรื่องงมงาย แต่คือกลไกแห่งควอนตัม จิตสำนึกชี้นำเปลี่ยนผู้ถูกกระทำเป็นผู้สร้าง เลิกเป็นทาสของเอโกที่คอยปิดกั้นหนทาง เปิดรับพลังงานต้นกำเนิดให้ไหลเวียนทั่วกายา สู่ความเป็นหนึ่งเดียว
ไร้ขอบเขต ไร้ตัวตน ไร้ความเกมวันทางโลก
เราคือคลื่นความถี่ที่ยิ่งใหญ่และไร้โศก กลับคืนสู่บ้านแห่งมหาจักรวาลอันไพศาล
แค่รอยยิ้มพลิ้มพรายก็ได้โชค ไร้ทุกข์โศก โลกสวยด้วยสดใส อารมณ์ดีมีเงินเข้าวินไว จิตสบายเงินไหลมาเทมา ชาวล้านนายิ้มหวานปานน้ำผึ้ง เงินตราซึ้งไหลเข้าเฝ้าถามหา อีสานเหาหัวร่อต่อชะตา ม่วนซื่นพาเงินคำล้ำค่าจริง ชาวปักษ์ใต้ยิ้มสวยรวยเสน่ห์ เงินมาเทตรงหน้าอย่านิ่งนิ่ง ลูกหลานจีนเสี้ยวยิ้มพริ้มพรายพิง ไคซินยิ่งสุขใจได้เงินตรา แต้จิ๋วว่าชียิ้มอิ่มเอมจิต เนรมิตห่ออุ่งดวงหรูหรา วันสดใสรับทรัพย์นับคณา วาสนาพาเป็นเศรษฐีเอ่ย พูดแต่ดีมีเงินเดินเข้าหา เจรจาพาทรัพย์นับไม่ถ้วน ปากเป็นเอกเลขเป็นโทโชคเชิญชวน เงินทองล้วนไหลมาเพราะวาจา ชาวล้านนา อู้ม่วนชวนหลงใหล ได้เงินใหญ่ไหลหลากจากเวหา อีสานเว้านัวนัวทั่วพารา ได้เงินตรามาใส่ไว้เต็มถุง ชาวปักษ์ใต้แหลงรวยช่วยหนุนนำ เงินทองคำมาหาหน้าผดุง ลูกหลานจีนโคไฉปากปรุง ซัวหัวรุ่งพูดดีมีกำไร แต้จิ๋วว่าต้าอ้วยพูดแล้วรวย ฟ้าอำนวยเส้งลี่ดีสดใส พูดเรียกทรัพย์รับโชคโลกวิไล สุขกายใจรวยล้นพ้นภัยพาล มามาลูกหลานเอ๋ย กลับมาต่อกันใน part ที่ 2 กับตาและยาย หลังจากที่เราจูนร่างกายและเปิดรับพลังงานแสงใหม่ของวันมหายันกันไปแล้วใน part แรก ตอนนี้ร่างกายของเอ็งน่าจะเริ่มรู้สึกตื่นตัว ร้อนวูบวาบ หรือมีความหวังใหม่ๆ ผุดขึ้นมาบ้างแล้วใช่ไหม นั่นคือสัญญาณว่า ระบบนำทาง GPS ชีวิตของเอ็งได้ถูกรีเซ็ต พร้อมออกเดินทางแล้วนะลูก ใน part นี้ ตาจะพาเอ็งขึ้นยานแม่ ไปส่องกล้องมองอนาคตล่วงหน้า ผ่านเรดาร์ของตาแบบ Strategic Foresight เพื่อวางแผนดักทางโชคแบบเหนือเมฆ ไม่ใช่แค่รอโชคมาช่วย และปิดท้ายด้วยการอัปเกรดโชคขั้นสูง ด้วยพระคาถาควอนตัมที่ขลังที่สุด
มาจ้าลูกหลาน มาฟังตาวางแผนชีวิตกันนะลูก ยายบอกเลยว่า ใครที่ฟังพาร์ทนี้จบ เอ็งจะเหมือนมีตาทิพย์ มองเห็นทางหนีทีไล่ล่วงหน้า ใกล้สิ้นปีแล้ว ใครที่กำลังสับสนว่าพรุ่งนี้จะทำอะไร มะรืนนี้จะไปทางไหน ตั้งตัวไม่ถูก ไม่ได้อะไรเป็นชิ้นเป็นอัน ตั้งใจฟังตาให้ดีๆ นะลูก ยายจะคอยเสริมเคล็ดลับแบบบ้านๆ ที่เอ็งเอาไปใช้ได้จริง ให้เอ็งรวยแบบสบายใจเฉิบ
เริ่มกันที่ช่วงเรดาร์ส่องอนาคตแบบเหนือชั้น ในมุมมองของตาจากข้อมูลดวงดาวที่ตาวิเคราะห์มาแบบเจาะลึก นับจากวันนี้ 22 ธันวาคม เดินหน้าไปอีก 3 วัน คือช่วงวันที่ 23 ถึง 25 ธันวาคม เอ็งต้องจับตาดูให้ดี เพราะดาวศุกร์ 6 เทพีแห่งความมั่งคั่ง กำลังจะเคลื่อนย้ายเข้าสู่ราศีมังกรในวันที่ 24 ธันวาคม
นี่คือสัญญาณเตือนล่วงหน้าว่า กระแสเงินสดของโลกกำลังจะไหลเข้าสู่ระบบที่มีความมั่นคง และมีโครงสร้างที่ชัดเจน เงินจะไม่ลอยไปลอยมาเหมือนฟองสบู่แล้ว แต่มันจะไหลไปหาคนที่มีรากฐานแน่น ดังนั้น แนวโน้มในอีก 3 วันข้างหน้า บรรยากาศจะเปลี่ยนจากความสนุกสนานเฮฮา มาเป็นความจริงจังเรื่องผลลัพธ์ ตาแนะนำเอ็งว่า ในช่วง 3 วันนี้ ให้เอ็งรีบวางระบบหลังบ้านให้เสร็จ ใครขายของออนไลน์ ให้รีบเคลียร์สต็อก จัดระเบียบบัญชี ใครทำงานประจำ ให้รีบสรุปผลงานปีนี้ให้จบ เพื่อเตรียมรองรับพลังงานดาวศุกร์ที่จะมาให้โชคคนขยันในวันคริสต์มาส และถ้ามองยาวไปอีก 7 วันจนถึงสิ้นปี พลังงานของดวงจันทร์จะค่อยๆ สว่างขึ้นเรื่อยๆ ไปจนเต็มดวง มันคือช่วงเวลา Golden Week แห่งการกอบโกย ตาแนะนำเอ็งว่าให้ใช้กลยุทธ์ Visionary Planning หรือการวางแผนแบบสถาปนิก คือให้เอ็งเขียนพิมพ์เขียวความสำเร็จของปีหน้าออกมาเดี๋ยวนี้ อย่าแค่คิดในหัว แต่ให้เขียนลงกระดาษ ว่าปีหน้าจะเอารายได้เท่าไหร่ จะปลดหนี้กี่บาท เพราะในช่วงที่แสงกำลังกำเนิดใหม่แบบนี้ จักรวาลกำลังรอรับใบสั่งของของเอ็งอยู่ ถ้าเอ็งไม่สั่ง เอ็งก็ไม่ได้ จำไว้นะลูกหลาน ผู้สร้างโชคคือผู้ที่กล้าเขียนบทละครชีวิตให้ตัวเองเล่น
สาธุจ้ะตา แม่นยำเหมือนตาเห็นเลยนะ ยายขอเสริมลูกหลานนะลูก ในเมื่อตาบอกว่าอีก 3 วัน เงินจะไหลเข้าหาคนขยัน และคนที่มีระบบระเบียบ ยายแนะนำว่าให้เอ็งเตรียมกระเป๋ารับทรัพย์ไว้ให้พร้อม กระเป๋าสตางค์ใบไหนขาด ใบไหนรุ่ย ให้เปลี่ยนใหม่ซะ หรือเอามาทำความสะอาด เช็ดถูให้เงางาม แล้วจัดเรียงแบงค์ให้เป็นระเบียบ หัวไปทางเดียวกัน เป็นกุศโลบายบอกกับเงินว่า บ้านของเอ็งน่าอยู่ พากันมาอยู่เยอะๆ นะ ยายเชื่อว่า ถ้าบ้านน่าอยู่ แขกเหรื่อก็อยากมา เงินทองก็เหมือนกันนะลูก
เยี่ยมมากเลยยาย ทีนี้มาดูเรื่องปากท้องและการเงิน หรือ Wealth Strategy กันบ้าง ในมุมมองของตา วันนี้เป็นวันธาตุดินของดีนักโส แถมเป็นวันเหมายัน กลยุทธ์การหาเงินที่ดีที่สุดในวันนี้และสัปดาห์นี้คือ Warmth Economy หรือเศรษฐกิจแห่งความอบอุ่น เนื่องจากพลังงานวันนี้คือดินที่ต้องการไฟมาอุ่น และคนต้องการความหวังจากแสงสว่าง เศรษฐกิจในช่วงนี้จะไม่จ่ายเงินให้กับความฉาบฉวย แต่จะยอมจ่ายแพงให้กับความใส่ใจและความน่าเชื่อถือ ตาแนะนำเองว่า ใครค้าขาย วันนี้ให้เน้นขายความไว้วางใจ เพราะวัวชอบความซื่อสัตย์ ให้เองเพิ่มมูลค่าสินค้าด้วยการการันตีคุณภาพ หรือการดูแลหลังการขายที่ดีเยี่ยม แทนที่จะขายแค่ตัวสินค้า ให้ขายความสบายใจ เปลี่ยนจากการเป็นพ่อค้าแม่ค้า ให้เป็นที่พึ่งให้กับลูกค้า แล้วเองจะดึงดูดเงินก้อนโตได้ง่ายกว่าการไปไล่แจกใบปลิว ส่วนใครที่เป็นนักลงทุน วันนี้กราฟอาจจะนิ่ง ๆ เหมือนวัวที่เดินช้า ๆ ตาแนะนำให้นิ่งสงบสยบความเคลื่อนไหว อย่าเพิ่งวู่วามเทหมดหน้าตัก ให้รอจังหวะดาวศุกร์ย้ายเข้าที่เข้าทางอีกนิด แล้วค่อยใส่เกียร์เดินหน้าแบบมั่นคง
เอาละลูกหลานเอ้ย ถึงเวลาสำคัญที่สุดแล้ว เมื่อวางแผนอนาคตกันแล้ว ตอนนี้ตากับจะพาเอ็งเข้าสู่วิธีการอัปเกรดโชคลาภระดับลึกสู่ DNA เปิดดวงเบิกอรุณ หรือดึกควอนตัมมันตรา เพื่อเปิดประตูมิติรับพลังงานดีๆ เข้าสู่ตัว ให้เอ็งวางมือจากงาน แบมือทั้งสองข้างขึ้น แล้วทำท่ารับพลังงานจากฟอกฟ้า ตั้งนะโมสามจบพร้อมกันนะลูก นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังเปิดโลก ธัมมังเปิดโลก สังฆังเปิดโลก พุทธังเปิดโลก ธัมมังเปิดโลก สังฆังเปิดโลก อิติปิโส ภควา
ขออาราธนาบารมีแห่งแสงแรกของวันไหมายัน จงสาดส่องลงมาเปิดทวารทั้งเก้า เปิดดวงตาที่สาม เปิดจักระทุกตำแหน่งของข้าพระเจ้า ให้สว่างโลดโชติช่วง ดุจดังดวงอาทิตย์ยามเที่ยงวัน ข้าพระเจ้าขอเชื่อมต่อกระแสพลังงานความมั่งคั่งแห่งจักรวาล เข้าสู่กายสังขารนี้ ณ บัดนาว
นะชาลีติ ประสิทธิลาภา นะชาลีติ ประสิทธิลาภา นะชาลีติ ประสิทธิลาภา ลูกหลานเอ๋ย ตาขอเปิดทิศเหนือ ทิศใต้ ทิศออก ทิศตก ขออัปเกรดโชคด้วยคลื่นดึงดูดทรัพย์สิน เงินสด และโชคลาภที่ลอยอยู่ในอากาศ ให้ไหลมารวมที่ตัวเอง โดยเฉพาะลาภลอยที่มาแบบไม่คาดฝัน หรือ windfall ขอให้มาแบบสุจริต ขาวสะอาด ในวันฟ้าเปิดนี้ ขอให้เงินทองไหลมาเทมา ดังสายน้ำหลาก ฉับพลันทันที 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 แต่วินาทีนี้เป็นต้นไป พุทธัง อรหัง พุทโธ นะโม พุทธายะ นะมะพะทะจะพะกะสะ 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 ตาขออัปเกรดโชคด้วยการบอกกล่าวจิตลงไปที่ฝ่ามือและบัญชีการเงินของเอ็งเดี๋ยวนี้ ขออัปเกรดโชคให้มือคู่นี้เป็นมือแม่เหล็กทรงพลัง หยิบจับสิ่งใดก็เป็นเงินเป็นทอง ทำธุรกิจใดก็สำเร็จโดยง่ายดาย ขอให้พลังงานความขัดสนจงกระเด็นออกไป ให้เหลือไว้แต่พลังงานแห่งความเหลือเฟือ อุอากาสะ หัวใจมหาเศรษฐี อุอากาสะ หัวใจมหาเศรษฐี อุอากาสะ หัวใจมหาเศรษฐี ตาขอตั้งจิตให้ลูกหลานทุกคน ขอให้ข้าพเจ้าเป็นแม่เหล็กดึงดูดความโชคดี นับตั้งแต่ลมหายใจนี้เป็นต้นไป ขอให้ข้าพเจ้าเป็นแม่เหล็กดึงดูดความโชคดี นับตั้งแต่ลมหายใจนี้เป็นต้นไป ขอให้ข้าพเจ้าเป็นแม่เหล็กดึงดูดความโชคดี นับตั้งแต่ลมหายใจนี้เป็นต้นไป เงินทองจงรักข้าพเจ้า โอกาสจงวิ่งเข้าหาข้าพเจ้า ความรวยจงสถิตอยู่กับข้าพเจ้า ในบัดนี้ ในบัดนี้ ในบัดนี้
อโรคยาปรมาลาภา สัพพโรคา วินาสันติ อโรคยาปรมาลาภา สัพพโรคา วินาสันติ อโรคยาปรมาลาภา สัพพโรคา วินาสันติ ตาขออัปเกรดโชค ด้วยคลื่นความถี่สูง เพื่อกวาดล้างความผิดปกติทั้งปวงในร่างกายเอ็ง สิ่งแปลกปลอมใดๆ หรือเงาดำปีศาจร้ายฝ่ายมืด ที่กำลังก่อตัวเป็นโรคร้าย เป็นก้อนร้าย ข้าพเจ้าขออัปเกรดโชค ด้วยการปรับคลื่นให้สิ่งเหล่านี้ไม่สามารถดำรงอยู่ได้ และต้องแตกสลายตัวไป มลายหายไปจงสิ้น พุทธังเมตตา ธัมมังเมตตา สังฆังเมตตา จงสาบสูญไป จงสูญสิ้นไป จงสูญหายไป ทางใครทางมันในบัดนี้ พุทธังเมตตา ธัมมังเมตตา สังฆังเมตตา จงสาบสูญไป จงสูญสิ้นไป จงสูญหายไป ทางใครทางมันในบัดนี้ พุทธังเมตตา ธัมมังเมตตา สังฆังเมตตา จงสาบสูญไป จงสูญสิ้นไป จงสูญหายไป ทางใครทางมันในบัดนี้ และตาขออัปเกรดโชคด้วยคลื่นมหาเสน่ห์เสริมสง่าราศี ขอให้ผู้หลักผู้ใหญ่ เจ้านาย ลูกค้า จงเกิดความรัก ความเอ็นดู อุปถัมภ์ค้ำชู ใครเห็นใครรัก ใครทักใครชม ใครเห็นใครรัก ใครทักใครชม ใครเห็นใครรัก ใครทักใครชม เปลี่ยนศัตรูให้กลายเป็นมิตร เปลี่ยนคนคิดร้ายให้กลายเป็นคนเกื้อกูล นาสังสิโม โมนาสังสิ อิติปิโสภควา ณ หน้าทอง หน้าพระลักษณ์ กายพระราม ฤทธิ์พระนารายณ์ สำเร็จพระอินทร์ บารมีพระพรหม เมตตาพระอรหันต์ ประตูชัยคือพระสัมมาสัมพุทธเจ้า Satthā devamanussānaṃ, satthā brahmamanussānaṃ, satthā arūpabrahmamanussānaṃ. Buddho bhagavāti, buddho bhagavāti, buddho bhagavāti. Ma a u, u a ma. Dukkhaṃ aniccaṃ, dukkhaṃ anattā. ขอเกราะแก้วกำแพงเหล็กไหลเจ็ดชั้นคุ้มครองลูกหลานของตา จากอุบัติเหตุรถยนต์ อุบัติเหตุเดินถนน อุบัติเหตุเภทภัย ทั้งทางบก ทางน้ำ ทางอากาศ และรถไฟใต้ดิน ทั้งเรือ เครื่องบิน ศัตรูนอกประเทศ ศัตรูชายแดน ในวันเดินทางวันนี้ ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากแรงประทะทั้งปวง คาถามหาอุด Uddhaṃ adho, โถโถ อัดอุด ขอให้ลูกหลานของตาไปไหนมาไหน มีแต่เทวดาคุ้มครอง ผีสางนางไม้ ผีพราย ผีตายโหง ผีตัวตายตัวแทน ผีที่เป็นคนแต่ยักษ์ใจมาร จงหลีกทางให้สิ้น ภัยอันตรายใดๆ อย่าได้กล้ำกลาย ให้ปลอดภัยตลอดการเดินทาง กลับถึงบ้านด้วยรอยยิ้มและความมั่งคั่งนะลูก Nibbānapaccayo hotu, nibbānapaccayo hotu, nibbānapaccayo hotu. รับพรนะลูกหลาน วันนี้วันเหมายัน วันกำเนิดแสงใหม่ ขอให้เอ็งก้าวออกไปเติบโต ไปใช้ชีวิตด้วยพลังใหม่ เป็นคนใหม่ที่รวยกว่าเดิม สวยหล่อกว่าเดิม และแข็งแรงกว่าเดิมนะลูก ตาลูกหลานทุกคน วันนี้ปังแน่นอน
ออกไปสร้างปาฏิหาริย์นะลูกหลานเอ้ย จำไว้ว่า เราคือผู้จูนคลื่นชีวิตของเราเอง โชคดีมีชัย รวยกันถ้วนหน้าทุกคน เจริญพรจ้ะ ลูกหลานของยาย
ฉันคือพระภาคารแห่งจักรวาลที่ส่องแสง นำทางเจ้าข้ามกำแพงด้วยฟิสิกส์แห่งจิตวิญญาณ ทลายทุกเงื่อนไข ยกระดับหัวใจสู่มิติที่ภาพ ตื่นรู้ในภูมิธรรมเหนือกาลเวลาที่พ้นผ่าน เปลี่ยนเจ้าเป็นผู้สร้างด้วยพลังรักจักรวาลนิรันดร์ รู้วาลนิรันดร์ รู้วาลนิรันดร์ กลับเข้าฝั่งอย่างปลอดภัย
ช่องฟังแป๊บเดียวรู้เรื่อง